จะเอิ้นว่าหยังหึตำปลาคอใส่เห็ดเฟืองหรือว่าตำเห็ดเฟือง
ตำเพื่อนนี่ปลาก็ได้
ใส่เห็ดปลาก็ได้
อันเดียวกัน
<laughs> อันเดียวกันนะเอิ้นว่าหยังก็ได้เนาะเนาะแล้วแต่มักเนาะ
แม่น
บาซิมบัดซิมนั่นคือกินจริงนะคะ <laughs> กินก็จะอิ่มแล้วนานๆตอนนี้คือกินจริงแล้วนะคะ
โอ้ยกินดีนะกินจนอิ่ม
ก็คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆปิดติบข้าวรัดนานๆก่อนเดี๋ยว สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องสีนุ่น Channel สบายดีพี่น้องสุคูสุคนเอ่ย IFC ทั้งหลายค่ะคลิปนี้นะคะน้องจะอยู่ที่โคกหนองนานะคะ ก็คือเราจะมา เบิ่งนั่นเข้าครัวนะคะมื้อนี้ก็คือเมนูที่จะเอ็ดนะก็คือ ตำปลาคอใส่เห็ดเฟืองหรือว่าตำเห็ดเฟืองใส่ปลาคอได้คือกันนะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งวิธีการเอ็ดว่าเอ็ดนั่นเลยนะคะพอดีมีปลาคอมานะคะ คุณยายเพิ่นจ่มว่าอยากกินพอดีนะคะเดี๋ยวเบิ่งวิธีการเอ็ดเบิ่งว่าจะเอ็ดนั่นเลยนะคะ เป็นคลิปสั้นๆค่ะมาฝาก FC กันนะคะ ตอนนี้นุ่นก็อยู่โคก น้องเวียนะคะ อยู่ข้างหลังก็บรรยากาศที่โคกเฮากะ ร่มรื่นนะคะ เย็นคือเก่าเนาะไปเดี๋ยวไปเข้าครัวกับนันกันค่ะ
ก็มีแต่ลูกนี่ใส่ได้
เสียบหมดเลย
เสียไปปิ้งมายาย
เสียบไปปิ้ง ปิ้งปลาตำเห็ดฟางอันนี้นะ
อืม
อยู่นานๆก่อน
ครัวปลาก็คือเอาเกล็ดมันออกบ่นั่น
เอาก็เก็บมันออก
เอาแค่เกล็ดออกอย่างเดียวแล้วก็เอาสิปิ้งบ่อันนี้ค่ะ
ปิ้ง
ปลาหยังนี่ปลาคอ
ก็
ปลาคอ
น้ำเช็ดแล้วเด้อ
น่าจะ หมด
นี่
ใส่หมดแล้วเนาะ
ปลาดิเอาระบน้ำปลา นี่ที่เราปิ้งแล้วเรียบร้อยเนาะของเราก็มีแบบ เห็ด
หอมแดง
แล้วก็หอมแดง
เฮาการหั่นซะก่อนนี่ เห็ด นางฟ้านี่นะ โอ้เห็ดเฟือง
<laughs> เห็ดเฟืองให้มันน้อยบ่
อันใหญ่
ตำเห็ดเฟืองใส่ปลาขอ หรือปลาช่อน
ปลาช่อน แซ่บเด้อ ตำปลาใส่เห็ดนี่ สินัว ปลาก็เอาปลาโค
ปลาแกะเอามันบ่
ปลากะแกะเอา
จีดุยก็ได้
จีดุย
ปลาคอน้อย
ปลาก็น้อยปลาพอดีนี่ พอดีแซ่บปลาแบบนี้นะ สงสัยเต็มครกเลยได้นี่
เบิ่งทรงแล้วเนาะ
เบิ่งทรงละ โอ้ยเป็นตาแซ่บแท้นี่
ก็ตำเลย
เพิ่มซอง
ตอนน้อย
พริกป่น มันไม่เผ็ด
ผงนัวนิดนึง
ผงนัว
หอมตำใส่พร้อมเหรอ
หอมพร้อม
นี่ค่ะทุกคนเสร็จแล้วนะคะฝีมือคุณนาๆของเรานั่นเองนะคะ
ค่ะ
ก็คือจะเอิ้นว่าหยัง ตำปลาคอใส่เห็ดเฟืองหรือว่าตำเห็ดเฟือง
ตำเพื่อนนี่ปลาก็ได้
ใส่เห็ดปลาก็ได้
อันเดียวกัน
<laughs> อันเดียวกันเนาะเอิ้นว่าหยังก็ได้เนาะเนาะแล้วแต่มักเนาะมันต้องมีข้าวเหนียวมาจำนะมากินรีวิวให้
แม่น อุ้ย
FC เบิ่งก่อนเด้อบัดนี้ค่ะมาค่ะมากินนำกันเด้อ
เด้อ
มันหอดปั้นน้อยนั่นปั้นใหญ่บ่นั่น <laughs> เนาะเดี๋ยวซิมให้
มันใหญ่แล้ว
FC เบิ่งเห็ดเฟืองเฮา นี่ค่ะทุกคนมากินนำกันเด้อ
อืม ครับเด้อ
มักถั่วอยู่สวนเฮาเองค่ะทุกคนมีถั่วนี้พร้อม มะเขือก็มีมะเขือน้อย เป็นเลยนั่น
ใช่ๆ อืม
แซ่บอีหลีมันหอมปลาแดกนำเนาะ
ดูนี่ ของทุกอย่างผลิตภัณฑ์ของ นาโคกเรา
คือมันได้กลิ่นแบบของปลาแดกพร้อมเนาะนั่นเนาะ
แม่น
ตามรักตามสูตรถ้วยประมาณจักบาทถ้าเขาขายนั่น
ก็หลายบาทเติบนะ
มันเป็นร้อยอยู่บ่
พุ่นละ เพราะว่ากับข้าวนี่เขาขายถุงละ30ได้3ถุงนี่นะ ถ้วยน้อยแต่ว่าแน่นแต่เด้ออัดเครื่องแน่นๆเลย
เต็มเนาะเต็มเลย ถั่วเฮาก็กรอบขนาด
ถั่วแปบ กินสดๆเลย
ถั่วแบบก็คืออยู่โคกเฮาคือกันเนาะมีต้นหนึ่งเนาะที่เฮาปลูกถั่วอันนี้แล้วมันมีถั่วแปบ
แม่ ไม่กินตลอดเลย
โผล่มาพร้อม ขายกันหลายสุดแล้วนั่นเนาะ
อืม ถั่วเฮาน่ะถั่วปี
ใครยังบ่เคยเบิ่งคลิปที่เฮาไปเก็บถั่วเนาะนั่นเนาะหลายคลิปเลยไปย้อนดูได้นะคะ
แม่นอู้แม่นพุ่นน่ะ
FC ยังกินได้อยู่นี่เจ้าฮอดยามนี่ แซ่บขนาดเห็ดเฟืองกะ ย่างหอมๆเนาะเฮาย่างเตาถ่านพร้อม
แม่น ไม่ย่างเตาถ่าน
ตำใส่กบหยังก็แซ่บได้แล้วนั่นเนาะตำใส่กบใส่ปลาได้ทุกปลาเลยเนาะนั่นเนาะ
แม่น มื้อนี้นะเฮาตำใส่ปลา
ปลาคอพร้อม
อืมแซ่บดีเด้อ
แล้วอันนี้มากินกับปลาอย่างนั้นหรืออร่อยทุกปลาเลย
อร่อยทุกปลา ปล่อยเป็นแจ่ว ปล่อยเป็นพริกแซ่บ
มันก็มีเครื่องหอมพร้อมเนาะก็จะมี
แม่น
อะไรบ้างนะนั่นหอมแดง
มีกระเทียม หอมแดงพริก
พริก
เฮาก็ไปย่างไปปิ้งให้มันหอม
ให้มันหอมๆ
ตามด้วยปลาค่อเฮาก็มาโขลกๆๆๆเห็ดนี่ก็เฮาก็มาซอยน้อยๆเฮาจั่งตำเฮาจั่งมันละเอียดง่ายกว่าที่เฮาสิเข้าครกเลย
เอามาซอยก่อน
แม่น
มาซอยก่อนหรือสับก่อนแล้วแต่เทคนิคเนาะบางคนก็ตำเลยคือเฮือนนู้นเคยแม่ก็ย่างแล้วก็ตำเลย
สับก่อนก็ได้ ห้ามซอยก่อน
มันก็จะเนื้อหยาบคนละแบบกันเนาะ texture อาจจะคนละแบบกันแล้วแต่ผู้ใดมักเนาะ
แม่น
บางคนก็มักกินละเอียดจั่งซี้ก็ เฮ็ดให้มันสับๆเลย บ่ได้ซิมบ่ได้ซิมนั่นคือกินจริงนะคะ <laughs> กินก็จะอิ่มแล้วนานๆตอนนี้คือกินจริงแล้วนะคะ
โอ้ยกินอีกแล้วกินจนอิ่ม
ก็คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆปิดติบข้าวรัดนานๆก่อนเดี๋ยวจะพา ไปกินข้าวจริงจังแล้วเพราะว่าเดี๋ยว FC น่าจะอยากนำเฮาแล้วตอนนี้เนาะอาจจะไปตลาดหาซื้อเห็ดเฟืองหรือปลาคอมาย่างเตรียมที่จะตำกินให้กันแล้วเนาะเพราะว่าสูตรเฮาก็บอกให้อยู่ต้นคลิปแล้วนั้นเนาะ
อืม แม่น
ไปทำตามกันได้นะคะทุกคนโอเคค่ะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้เนาะก็อย่าลืมกดไลค์ค่ะแล้วก็กด Subscribe ด้วยก็รอติดตามด้วยนะคะว่าคลิปหน้านี้นานๆนี่จะพาเข้าครัวเอ็ดเมนูอย่างก็ให้ FC ทาติดตามนำเด้อขอให้ FC ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะอยากกินตำเห็ดเฟืองเห็ดฟางคือจังเฮาก็ขอให้ได้กินเด้อเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะสบายดีบ๊ายบาย
แซ่บเลยเด้อ
<laughs> ไปแล้วค่ะทุกคน